สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆคอบอลทุกท่านด้วยนะครับ พบกับผมตี๋ฟรีคิก วันนี้ผมก็มีแนวทางฟุตบอลนะครับ มาฝากด้วยกันหนึ่งคู่เนาะ ให้มองไปที่ลีกเอิงฝรั่งเศสได้เลยนะครับ คู่ระหว่างนีซเนาะเปิดบ้านพบกับอาชักซิโอเนาะสำหรับคู่นี้นะครับ ผมแนะนำว่าให้เชียร์ทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างนีซได้เลยครับมาว่าด้วยเรื่องผลงานของเจ้าบ้านก่อนเลยเนาะ อย่างนีซเนี่ยผลงานโดยรวมถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับ ฟอร์มในช่วงหลังก็ถือว่ากระเตื้องขึ้นมาเยอะเนาะห้านัดหลังสุดของพวกเขานะครับก็เป็นการเก็บชัยมาถึงสี่นัดแล้วก็เสมอมาหนึ่งนัดด้วยกันส่วนทีมเยือนเนี่ยต้องบอกได้เลยว่าฟอร์มค่อนข้างแผ่วลงไปเยอะครับ อาการค่อนข้างโคม่าเลยทีเดียว หก นัดหลังสุดนะครับเก็บชัยได้เพียงแค่หนึ่งเกมแล้วก็แพ้ไปถึงห้าเกมด้วยกันนะ ในวันนี้พวกเขาต้องบุกไปเจอกับทีมที่ค่อนข้างแข็งแกร่งกว่าเนาะแล้วบอกได้เลยว่าฟอร์มค่อนข้างดูดีกว่านะ น่าจะเป็นงานหนักของพวกเขาเลยทีเดียวครับ มาว่ากันด้วยการเปิดเรทในวันนี้เนาะผมมองว่าค่อนข้างที่จะสมเหตุสมผลนะ เพราะว่าทีมเจ้าบ้านค่อนข้างที่จะดูดีกว่า แล้ววันนี้เป็นการเล่นในบ้านของพวกเขาด้วย บวกกับผลงานของทีมเยือนครับที่ดูไม่ดี และความพร้อมของทีมก็ยังไม่มี ผมบอกได้เลยว่าวันนี้นีซเนี่ยน่าจะเปิดบ้านเก็บสามแต้มได้อย่างแน่นอนครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับแนวทางที่ให้ไว้เนาะหากท่านใดนะครับสนใจอยากได้แนวทางเพิ่มเติมนะครับไม่ว่าจะเป็นบอลสดเนาะบอลชุดโครงการครับแล้วก็บอลตัววีด้วยกันทางเข้าหน้าโปรไฟล์เลยครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนขอให้ทุกท่านดูบอลอย่างมีความสุขสวัสดีครับ